เชิญท่านกรรมาธิการชี้แจง เชิญครับเชิญครับท่าน
เรียนประธานสภา ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ในมาตรา 22 ซึ่งเชื่อมโยงกับมาตรา 21 ที่บอกว่าเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ให้มีสภาหนึ่งเรียกว่า สภาคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทย ประกอบด้วยสมาชิก ที่มาจากผู้แทน กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเลือกกันเอง ภายในกลุ่มนี้ ภายในกลุ่มที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับศูนย์ซึ่งหมายถึงศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร จำนวนกลุ่มละไม่เกิน5คน โดยต้องมีสัดส่วนเพศสภาพ วัย และภูมิภาคที่เหมาะสมเป็นธรรม จำนวนรวมกัน ไม่เกิน300คน การขึ้นทะเบียนกับกลุ่มชาติพันธุ์การเลือกและการถอดถอนสมาชิก และจำนวนสมาชิกที่มาจากแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐมนตรีประกาศ กำหนดตามข้อเสนอของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมศูนย์และสภาข้อ 22 ที่บอกว่า 1 มีสัญชาติไทย ข้อ 22 สมาชิกต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม 1 มีสัญชาติไทยหรือบุคคลที่มีถิ่นฐาน หรือเป็นบุคคลที่มีถิ่นฐานถาวรอยู่ในประเทศไทย 2 อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี เรียนท่านสมาชิกครับ 18 ปีนี้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ผมขออนุญาต แนะนำว่าสมัยที่ผมเคลื่อนไหวกับสหพันธ์นิสิตนักศึกษาประเทศไทยหรือสนทเนี่ย เป็นปี 38 39 2538 39 ก็เรียกร้องให้สภาแก้กฎหมายว่าให้คนอายุ 18 ปี มีสิทธิ์เลือกตั้งวันนี้ผ่านมา 30 กว่าปีแล้วครับ ให้ คนอายุ 18 มีสิทธิ์ทางการเมืองได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนอายุ 18 มีวุฒิภาวะพอเลือกคนมาบริหารประเทศได้ก็น่าจะมาทำหน้าที่ตามมาตรา 28 ของบทบัญญัตินี้ได้ ประการที่ 2 คนอายุ 18 สามารถทำใบขับขี่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอายุ 18 ปีเหมาะสมแล้วครับ
ขอบคุณครับ